ท่านที่คิดว่าการบวชพระบวชเณร จะได้ผล เป็นอานิสงส์ไปสวรรค์ แต่ผลปรากฏว่า ไปนรกซะอย่างนั้น เป็นไปได้เพราะว่า ท่านเตรียมตัวเตรียมใจมาไม่ดีพอ และอาจเป็นเพราะ ท่านไม่เคยได้ฟัง คำเตือนจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ดังต่อไปนี้ พลังบุญพลังกุศลจะเพิ่มขึ้น เมื่อบุคคลรักษาศีลเพิ่มขึ้น จากศีลห้าเป็นศีลแปด เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเท่า จากศีลแปดเป็นศีลสิบ คูณเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเท่า จากศีลสิบเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คูณเพิ่มขึ้น มากกว่าหนึ่งร้อยเท่า แต่เอาเป็นง่ายๆว่า อานิสงส์การบวช มีอานิสงส์ประมาณหนึ่งล้านเท่า แต่ในทางตรงข้าม การอาบัติในสมณะ ก็จะมีผลกรรมเป็นล้านเท่าเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อที่หนึ่ง ถ้าคิดว่าบวชเป็นพระที่ดีไม่ได้ การไม่บวช น่าจะดีกว่า สอง ท่านจะต้องรู้ศีลทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกมาจากโบสถ์ ถ้าไม่รู้ศีลทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแล้วจะรักษาได้อย่างไร การไม่รู้ก็คืออาบัติ สงสัยว่าจะอาบัติก็คืออาบัติ สาม ถ้าบังเอิญมีพระที่ติดอาบัติมาร่วมงานในพิธีบวชของเรา งานนั้นก็จะถือว่าเสีย ฆราวาสต้องระวัง อย่าเข้าไปใกล้ในระยะอัฐบาท เพราะอาจจะทำให้เกิดสังฆกรรมวิบัติได้ ห้า ระวังเรื่องการ รับเงินทำบุญ การนำเงินทำบุญไปใช้ผิดประเภท ผิดวัตถุประสงค์จากผู้ให้ มีโทษปรับเท่ากับย้ายพระเจดีย์ การหยิบของที่มีมูลค่ามากกว่าหนึ่งบาทโดยไม่บอกถือว่าเป็นขโมย และเป็นอาบัติปาราชิก ซึ่งหลวงพ่อเน้นว่า อาบัติประเภทนี้เกิดได้ง่ายมากที่สุด แล้วเมื่ออาบัติปาราชิกแล้ว ไม่สามารถกลับมาบวชได้ หก การปลงอาบัติไม่ใช่การล้างบาป เมื่อมีกรรมเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องชดใช้กรรม ใช้กรรมที่ไหน อเวจีมหานรกครับ แม้ผิดพระวินัยเพียงเล็กน้อย แต่อย่าลืมตัวคูณในข้อที่หนึ่งนะครับ สรุป สามารถลงนรกได้ในทุกข้อนะครับ เจ็ด การดื่มน้ำปานะที่ไม่ใช่ก็โดนนะครับ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดี แปด การทานเนย น้ำผึ้ง โอสถ โดยที่ไม่ป่วย ในวงเล็บแก้หิว อันนี้ก็โดนนะครับ เก้า พิจารณาอาหารทุกครั้ง อันนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อฉันเสร็จอย่าลืมสละด้วย เพราะว่าเมื่อญาติโยมหมาแมวมาทานต่อ จะได้ไม่ติดกรรม การลักของสงฆ์ซึ่งเท่ากับเป็นเปรต ข้อที่สิบ โรงทานแผงอาหาร ต้องแยกอาหารที่จะถวายพระไว้ให้ชัดเจน อย่าให้ชาวบ้านมาหยิบของไปทาน เพราะการหยิบของไปทานเท่ากับลักของสงฆ์จะติดกรรม เท่ากับเป็นเปรตนะจ๊ะ สิบเอ็ด ถ้ามีพระออกจากฌานสมาบัติ ในเช้าวันนั้นถ้ามีคนไปตักบาตรเป็นคนแรก ถือว่าแจ็คพอต จะรวยวันนั้นเลย หนึ่ง หากใครได้เลี้ยงอาหารเป็นมื้อแรกสำหรับผู้ที่ลาสิกขา ในวันนั้นก็จะ ได้อานิสงส์แรงเช่นเดียวกัน สิบสอง การบวชและการลาสิกขาตามฤกษ์ที่กำหนด ถือว่าเป็นการรักษาสัจจวาจา หลวงพ่อได้พูดถึงอานิสงส์ของการบวช ไว้ว่า บุพการีแม้จะล่วงลับไปแล้ว จะได้อานิสงส์ไปสวรรค์หรือพรหม เป็นจำนวน สิบห้า กัป เจ้าภาพงานบวชได้ สิบสอง กัป ผู้ร่วมงานได้ แปด กัป สำหรับเจ้าตัว ได้ สามสิบ กัป ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถือว่าเยอะมากๆ ขอให้ผู้ที่คิดออกบวชได้เตรียมตัวให้พร้อม ได้บวชสำเร็จ ได้อานิสงส์สูงสุดโดยไม่ติดกรรมนะครับ ขอโมทนาสาธุ ผม กัปตันโจ